ตื่นแล้วตื่นแล้วสบายดีสบายดีเป็นอะไรไอะไรอาการ <c oughs> บอกพี่หมอหน่ดิอาการเป็นไงเนาะ กานเป็นยังไงอ้กินน้่ตื่นมาเลยอ๋อกินน้ำมขันตื่น,น,น,นแล้วบบกินขวดอนี้นะกินขวดหลอดดูดเอาให้กินแน่ใช้น้ำอุ่นกินนมหน่อยๆกินได้อยู่พี่น้องมาคืนนี่สบายดีตอนเช้าเออด้อมันเย็นน้อุ่น กิดด้มแฉบดีแฉบดีแข็หนักนนดูดไปบ้างแตจะเล็ดเห็ดคือเสือให้เจ็บปากนะคือมากินนมบ่ได้ตอนเดิกๆเลยหิวแหงกินได้อยู่กินน้อยน้อยหนึ่งกินนมจากเธอสองเ่อหนึ่งแจกผันเพีย รับเลยอาการถ่ายยังนั่นไข่แล้วพี่น้องพอพ้นถ่ายมันคือว่านนี่นะ่ะมันก็นยังแล้วอยู่แต่ว่ามันบมด้เป็นเม็ดแล้วถ่ายเพราะนั่นมันก็เป็นเป็นเนื้อละเอียดก็เพิ่นเคยถ่ายจะเก่านะ่ะมันก็เขียนก็บ่เขียนปานใน ลนมุนหมัดอันนี้ก็พาะแห้งไงสุดยิ่อมย่างผัดเลยคนหมักนุ่งอมย่างเวลาหนุ่งกระป๋อกระโปรงหายชิญญะบริหนุ่งเด้อพี่น้องนางหมักหนุ่งสุดเรียบๆผ่นนุ่มยังไ่่ยังใสง่ายสบายๆกระถึกอยู่ดึงอันนี้กลุ่มดึงเฮ้ยมุนมัด อันที่เจ็บกินนมบ่ได้ก็คือนั่งเจ็บปากไอ้นั่งหายนั่งห้องหลเจ็บคอไหตาตูบิงติล่ะอลิสตาตตะโปมอยาเข้ามายามดแม่นหนมือนึงบกลตื่นแต่เช้า6:00พอพอตื่นแต่เช้า Còn họ tự xuyên cũng lắm có chẳng nôn nữa nè Chắc thiệt nhường Ê đừng Bà cháy Hả Má mẹ Tốt đấy hồi Má lý Má ยังนะมามาสตกนะถ่ายเพิ่อเธอเดียวนึงนมกินมาหลายเลือดออกเลยแ้นมาเดียวสื่อเคาะตีมาเดียรจะคลองเจ็บ Bà mẹ Bà mẹ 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 เอิญป๊าป้าดูป๊าป้าป๊าป้าเอิญดูป๊าป้าเอิญพอเขาห้องน้ำอ่อยดิอ่อยดิอ่อยไปใช้เอิญป๊าป้าเลย ป๊าป๊าอันนี้อยากมื่อแล้วอันนี้เป็นห้องรถอันนี้เช่าแล้วไปป๊าป๊ามนเหนือยในแขนก่อนแม่เอิดแม่นี่แม่เอิดแม่อีกไว้ แม่แม่สตกอกมาวลยแม่เอให้จับแม่ baca ba contoh contoh ba. contoh tin hmm. hmm. deh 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 dengar nak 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 สบายดีเช้าวันใหม่อริสแดดออกเปลี่ยงปางแต่เช้าออเห็นเนาะมันี่แดดขนาดเลยอันนี้รอคุณหมอเข้ามารอคุณหมอเข้ามาอลิสอยากกลับแล้วลูกอยากเมื่อหรอบลูฮะ จะแอบงอเงี้ยเริ่มม่อยากอยูย่้วม่อยากจุก่มบนเก่าเบื่อแล้วเร,เริ่มให้อุ้มหล่อไปไปเรื่อยๆนะมันจะอยู่ของไม่อุม้มลูกปลาลูกจุ่มได้เดี๋ยวนี้ลูกไหมคะทำไหมขึ้นขึ้นหนึ่งกะหงี<อ>หนึ่งกำลัตาไหลไดเดี๋ยวนี้ไดนบอกงงเง,งีบอกเขาว่า นักจอยเลยมันจะอยากลงไปลอยอยู่พื้นพนดั่มไปเลยพามือพน่ะถ้าใส่ยาแคเสื่ออีกกะทอดแล้วเนี่ยขี้เ่อขี้เ่อมอนี่เละมาหายห้องทองแตกนิ้วข่าแล้วแมมบอแม่บแมมเบอเยเมื่อพอดีไปแวน ไม่โควบอบิกชีไปซื้อแพมเพิร์ดไทยนางแพมเพิร์ดนางก็บ่นแป้งแป้งจีนอเมริกอแป้งแพ้งอืมแพงแม่เนี่ยทิสส์อะอริสแพงแม่แน่ะอ้ยขโมยชุมตะลุกเนอะพ่อพเพิ่์บริยนนใกล้ขึ้นนี่พรมกับวัตถุแหา,ยยางจิบไปหอม <c oughs> มามาแพงแม่เนี่ยแพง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 หอมแกค่ลดจุ้วปากจุ้วปากบาคือแท้ๆไอติเกตไอติเต ไอ้จิกับบานแล้วแดดกระดอดลูกเอ้ยกับผู้ดช่วงแดดกข็ขบงช่วงชิบมงชิงชงชงเอ็ดงอมงมันนี่บอเบอคือไอบออยวว่าวานะอนดีตคือไอใช<อ>่อก็เดาแอ้ก็บเปิดเย็นเลยนั่นงเด็กลงไปคานเลยเฮ้ยเริม่มเด็กไปเลยอยู่แล้จะก้าอีกคือ,อบอ่อย

รถมนเลยเสียงรถเสียงรถเสียงรถบินบินบินเสียงรถเด็ลูกคือไอลูกฮะลีนซามเถื่อนแล้วตื่นมานี่ปกติเนี่ยแบบขั้นกินนำ้ำเป็นยังไงนนไบ้าคือไอ้อย่าว่าน้ำเมฆแห่งหยานอยู่ แม่เี่ก็สอบคิดไปเองคิดหแล้วเป็นตามที่แม่คิดนะมาเด้อจริงจริงปล่อยวัวได้ไปไปล้างมือก่อนไปตื่นมาไปล้างมือให้พ่อไปล้างมือให้เร็วๆต้องอาบน้ำยังเพิ่นบ่ดทันอยากกินข้าวมันบ่มีเสียงมันบ่มีเสียงบ่ ออกลูกนอนอมือนึงปว้วนอนอีกแม,ม,ม่จะไปอันนั้รเ,เดอร้อลงบันหลัดและจ้านอนจะแปดขึ้นนือนอนอีก ไงหญ่ไปลงบาลัดเลยเลยจ้ะพ่อบ่เงาหนะามันนิบลุน้มกับกินเนาะเอย้ยพอปน,นั่นจะแหลมนะพผมกับจันสิมันมันทีเท่าไหร่น้อ ี่สิบยังบอกว่าชิดดย์ออกจากโมงพี่น้องแต่เพื่อนว่าประมาณเข่าวสิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะพอมอเพื่อนข่าวนะเก้าโมงเก้าโมงเศร้าแล้วเพื่อเขาชิโทษให้รถขึ้นมาฮับรถเมาน่ะพันสองไปกับสองพันสี่ Ui Ui Nó đuôi chắc lừa chắc lô Bỏ lệt Chắc lúc lừa chắc lô Bà Sơn chạy lên đây này นางเฮิตทะเลอ,อยู่เชื่อมึงปลาหองงามหลายบ่ามาอีกแล้วนะลูกเนาะมานฮเกียเก่ยวเข่า,าเกี่ยวเข่าชายเท้าเล่นเป็นห่วงหลดเป็นห่วงมูเน,นี่กับป,ป้าหนีมูไปชมนั่นปลาไปน้ำข้าเจ้าลายเหมือแล้วพี่น้องเลยมช่องซ้ำเ,เหม่อแล้วก็ชิจอยแล้วบ้านี พอยืมข้าเจ้ากับบริเกลันข้าเจ้าบริเกลลายเลยเพิ่มอ้าจนนานแลมเพื่อละหมูก็ะดานคุณดีไปเลยเออข้าเจ้าเกลือบริลายเลยดำถวยพี่น้องเจ้าห้ามไม่เราอยู่เจ้ยห้ามอะไรเน่เนาะลงไปเรากระซมบันไม่หายเาลงแปะมูจังเอาลงให้เราลงไปะหึงนะข้าเจ้าความมูขอยเป็นพอชมขอยังลงพอาไม่ได้เอาลงบริเกลือไว้ เอาห้ามมุไปใล้วเด้อบุลงชมมูก,กับตัวละพันพี่น้องช่วงนี้ขาลายมีขา,ขา,มาแม่แม่มบอร์ม่แม่มแหละปฏิบัติธรรเฮาในเดี๋ยวนี้ขาเบิ่งโซ่สัตว์นั่ กีนีนแม่ีนุนแม่งีนุนม่ทาบเลยพยาบาลมาบวชัยอยกมือแล้วบัเนี่มากันเนี่ยแนมสื่อแล้วก็ไปไล่จับอันเนี่ยอันที่จันปกติโยหายักบบอยากเมือแล้ว ไอี ALLY ่อย่างเมื่อแล้วลูก่าไอได้ลูกอด้อ๋อขนามันกินยังไอตัวบริกรอยู่ดีก็คือไอปิกแอร์ไว้ไหม คลิปนี้กับชิคอเจะผ่าบรรยากาศดวยซามีเดอร์ฝากเป็นกำลังใจเบิง่งเคีิยมให้อลิสหน่อยน้ำเดอ้อไปแล้วพี่น้องสบายดีเ้อสบายดีสบายถ่ายล้อมอมมาอลิสจะกลับแล้ว